มาลองใกล้ๆป้าดิเขาร้องว่าอะไร
หมาก็ว่ากูชีเพียสินิกา ช่องดัชคุงเองครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ
ดัดครับมีของมาส่ง
คืออะไรอ่ะหนูอยากรู้อ่ะ
เอาอยากรู้หนูก็ต้องแกะสิครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้แม่สั่งอะไรมาให้น้องดัด
แม่แม่ขอกรรไกรหน่อย
อ่า
ได้ได้น่ะ อะไรอ่ะ แม่เพื่อ
เสื้ออะไรเอ่ย
ว้าว
เสื้อ Squid Game นะคะ
อยากใส่เลยอ่ะ
อยากใส่เลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวอย่าพึ่งนี่
อืม ทำไมอ่ะ
ไปเปลี่ยนหลังบ้านไปเปลี่ยนหลังบ้านแล้วเอามาให้แม่ดูนะน้องดัดเสร็จแล้วนะคะไหนดูสิโอ้โห จะไปแข่ง Squid Game เหรอลูก
ไม่ใช่
เป็นไงชอบไหมคะ
ค่ะ
ไหนดูสิโอ้ยเซนเซนเห็นพี่ดัดไหมพี่ดัดเท่เปล่า พี่ดัดเท่ไหม <laughs> ดูมองพี่ดัดด้วยความงงอ่ะถอยไปเดี๋ยวแม่ดูสิ พอดีไหมครับ
นี่
นี่มีกางเกงด้วยกางเกงมีเบอร์ไหมไหนลองเปิดดูสิ
นี่
อ๋อมีเบอร์ด้วยต้องใส่ทับหน่อยนะจะได้เห็น
เอาเท้ากับ
เออเอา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 เซนเซนตกใจเลยเจอพี่ดัดทีเดียวล้มเลย
สะดุด
ดูเซนชอบเนี่ยโอ้โห น้องดัดจะไปแข่งเกมแล้วพ่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอเมลมาเนาะแล้วเดี๋ยวเล่นเกม A E I O U กันโอเคไหมครับ
ไม่อยากให้
อ่าไปให้เมลดูไปนะครับ
หนูอยากให้แม่เป็นตุ๊กตาแบบนี้ให้แม่ทำแล้วหนูก็ไปเรื่อยแบบนี้
อ๋อให้แม่ทำอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ไหม โอเค
A E I O U หยุด A E I O U หยุดเอ้ย วิ่งเร็วน้องเมลมาแล้วนะคะ เมลเมลจะเล่นเกมอะไรกับพี่ดัช
เล่นเกมสควิดเกมหนูแต่งตัวเป็นตุ๊กตาหันหลังหันหน้า
อ๋ออาเมลเป็นตุ๊กตานะแล้วพี่ดัชเป็นคนวิ่งใช่ไหมลูก A E I O U นะอาเมลร้อง
ไกลๆหน่อย A E I O U A E I O U A E I O U
เอ๊พี่ดัชชนะ
แอ เป็นบ้างได้ไหม
ได้หนูอยากเป็นเหรอ อ่ะเป็นไป
A E I O U เอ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 
พูดอะไรอะตุ๊กตาตัวนี้
น้อยเป็น หนูใส่ถุงเท้าตอนเรียนมาด้วย
เหรอใส่รองเท้านักเรียนเหมือนในเกมเลยใช่ไหม
นะ
อ่ะร้องร้องขอภาษาเกาหลี อย่าพึ่งนี้ดันรอน้องร้องก่อน เมลร้องเร็วๆดังๆหน่อย
อ้าวมันวิ่งมาแล้วอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดัดโดนยิงเนี่ยเดี๋ยวพี่ดัดโดน
ก็ว่ากูชี
อะไรนะปวดฉี่เหรอ <laughs> เมลร้องดังๆหน่อย
ก็ว่ากูชี แค่พี่ดักเอง
<laughs> ไหนมาลองใกล้ๆป้าดิเขาร้องว่าอะไร
มาก็ว่ากูชีเพียสินิกา
อ๋ออย่างนี้นี่เองพี่ดัดเดินช้าๆหน่อยลูก เดินได้ทีละช่องพออ่ะเมลร้อง
ก็ว่ากูชีเพียสินิ เพียสินิอะไรเนี่ย
<laughs> ก็บ้านเรามันแคบไงใช่ไหม
ไปเล่นตรงนั้นปะ
ตรงไหน
ตรงนั้นอะ
หลังบ้านน่ะเหรอ
อืม
ร้อนมากเลยตอนเนี้ยต้องเล่นตอนเย็น เมลบอกว่าพี่ดัดเดินเร็วไปนะคะต้องทำยังไงนะเมลเดินแบบคุณตายังไงนะ <laughs> ไหนอ่ะดัดเดินแบบคุณตาดิ <laughs> คุณตาคนนี้เร็วจัง
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ บ๊ายบาย